สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไป เดินใน มาบุญครองเซ็นเตอร์นะครับ อันนี้คือมาจาก สถานีสนามกีฬาก็ต้องออกทางออกที่สี่นะครับ นี่คือวิวด้านหน้ามาบุญครองนะครับ เดี๋ยวจะเข้าทางประตูนี้นะครับ ที่มีเจ้าเหมียวอยู่ ทางขวามือเนี่ยจะเข้าประตูนี้ มีโปรโมชั่นกินข้าวฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปทางดอนดอนดอนกี้ดีกว่า มีอะไร วัยรุ่นเขาจะมากินอะไรกันที่นี่ ร้านดอนกี้ตรงข้ามกับ บาจา Oriental Princess Dining Zone ทางนี้เป็นอะไรเป็นอาหารเหมือนกันครับเป็น Dining Zone แล้วก็เป็น เริ่มมีเสื้อผ้าจากด้านนี้ อันนี้ก็เสื้อผ้าเช่นกันนะ เน้นของกิน ลงมาแล้วออกไปข้างนอกก็เดี๋ยวไป เริ่มจากข้างนอกไล่เข้ามาแล้วกัน เพราะข้างนอกก็มี ขายของฝากกันเยอะอยู่ ข้างนอกนี่ก็มีอะไรมี Jungle Market เนี่ยใน Jungle Market นี่ก็จะเป็นพวกของฝาก เช่นแบบนี้นะครับ ฝากแบบนี้ Bangkok เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งครับ ช้าง Jungle Market แล้วมาดู ผลไม้บ้างครับว่ามีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นของกิน ยาวไปนู่นเลยครับ คือของอำนวยสะดวกให้นัก ท่องเที่ยวนะครับคือกินสะดวกข้างนอก เสื้อผ้า นะครับเดินมาแล้วมาเข้ามาบุญครอง กางเกงยีนนะครับร้อยห้าสิบบาท เสื้อผ้ามีครับร้อยหนึ่ง ปกสวยๆนี้สามร้อยเก้าสิบบาท นะครับเข้ามาในตัวห้างก็เย็นสบายครับ เสื้อผ้าเยอะแยะเลย มีให้เลือกหลาย รูปหลายแบบ นี่ที่แขวนอยู่นี้พันสองร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ พวกเสื้อยืดเนี้ยแล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบ ดู ไฟล์ไนท์ ต่อไปเป็นเป็นกันยานะครับวันที่หก หกกับยี่สิบเจ็ดมีวันที่หกกับยี่สิบเจ็ดเดือนกันยา เครื่องสำอางครับสำหรับคนที่ ดูแลร่างกายอย่างดี มีอะไรบ้างมีท็อป เทคโฮม มีของดิสนีย์ด้วยนะดิสนีย์ เสื้อผ้าทีนี้ชั้นหนึ่งนี่คือมีทุกอย่างเลยครับ นี่มาดูของกินกันบ้างนะครับแต่ อาชิบัง ซาบัก ตรงนี้ก็เป็นแบบผสมมีทั้งของกินแล้วก็เสื้อผ้า ตลอดแนวเนี่ย คือมาชั้นหนึ่ง นะครับมาชั้นหนึ่งชั้นสองก็น่าจะพอ นี่ถ้าเราจะขึ้นไปนี่ ให้วนดูบันไดเลื่อน แต่ทางที่ขึ้นไปเนี่ยคือถึงข้างบนครับถึงชั้นหก ขึ้นอีก นี่ครับเมื่อกี้เดินข้างนอกแล้วก็ชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นชั้นสองครับชั้นสอง เดินวนกลับมาทางออก อันนี้คือชั้นสามนะครับชั้นสาม แฟชั่น Living สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็เดินไป รอบนอกชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอย่างละหน่อย แล้วตอนนี้ก็ออกมาชมวิวข้างหน้าครับ นี่ครับ Bangkok หรือ Bangkok ดูไม่เบื่อครับวิวตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้บ้างนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายมาทางมุมฝั่ง สยามสเคป ถ่ายย้อนกลับไป